ผมย้ายเข้าบ้านเช่าหลังหนึ่งในซอยเปลี่ยว เจ้าของบอกว่าลดให้พิเศษ แต่อย่าเพิ่งถามว่าเพราะอะไร ผมหัวเราะ คิดว่าแค่บ้านเก่าเลยราคาถูก คืนแรก หลับหลับอยู่ ได้ยินเสียงเคาะประตูห้องน้ำเบาๆ ตอนตีสอง ผมอยู่คนเดียว คืนที่สองได้ยินเสียงคนเดินข้างเตียง แต่พอเปิดไฟไม่มีอะไรเลย คืนที่สามผมเริ่มฝัน ฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาว หน้าซีด เดินวนในบ้าน พอผมถามว่าใคร เธอพูดแค่คำเดียว ออกไป พอผมตื่นมา พบว่าประตูหน้าบ้านเปิด ทั้งที่ผมล็อกแน่นทุกจุด ผมเลยโทรหาเจ้าของบ้าน บอกว่าจะย้ายออก เขานิ่งไปสักพัก แล้วตอบกลับมาแผ่วๆว่า ขอบคุณนะครับ ที่อยู่ด้วยกันกับเธอครบสามคืน เพราะคนก่อนอยู่ได้คืนเดียว ก็ตายเลย
ตอนเบอร์โทรจากโลงศพ เพื่อนผมตายเมื่อสองอาทิตย์ก่อน อุบัติเหตุรถคว่ำ มือถือเขาพังครึ่งหนึ่ง แต่เบอร์ยังอยู่ในเครื่องผม คืนนั้นผมกำลังจะหลับ โทรศัพท์ดังขึ้น เบอร์มันขึ้นว่า ไอ้ปอ ผมคิดว่าคงมีใครใช้เครื่องเขาโทร แต่พอรับสายไม่มีเสียง แค่ลมหายใจเบาๆ กับเสียงเหมือนใครกำลังขูดนิ้วไปบนฝาไม้ ผมกดวางแล้วรีบโทรกลับ เสียงจากปลายสายพูดว่า เบอร์นี้ไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ เพราะผู้ใช้เสียชีวิตแล้ว ผมตกใจ รีบโทรหาแม่มัน แม่มันร้องไห้ แล้วบอกว่า วันนี้เป็นวันเผาศพ แต่มือถือของปอแม่วางไว้ในโลง
ห้องใต้บันไดที่ไม่มีอยู่ในแพลนบ้าน ผมเพิ่งซื้อบ้านหลังแรกกับภรรยา เป็นบ้านมือสองจากเจ้าของเก่า ตอนย้ายของ ผมเจอห้องเก็บของใต้บันได แคบๆ แต่มีของเล่นเด็กวางอยู่เต็ม ผมถามภรรยา เธอทำหน้าสงสัยบอกว่า ในแพลนบ้านไม่มีห้องใต้บันไดนี่นะ ผมลองดูแพลน ก็จริง มันควรเป็นผนังตัน ไม่มีประตู วันต่อมา ผมกลับบ้านเร็วกว่าปกติ ได้ยินเสียงเด็กร้องเพลงเบาๆ มาจากในห้อง พอเปิดประตูไม่มีใคร แค่ตุ๊กตาตัวหนึ่งบนพื้น หันหน้ามาหาผม ทั้งที่เมื่อเช้ายังหันไปอีกทาง ผมเลยโทรหาเจ้าของบ้านเก่า เขาเงียบไปนาน แล้วพูดว่า ขอโทษนะ เราควรจะปิดห้องนั้นไว้ตั้งแต่ลูกเราหายไป เพราะไม่มีใครหาเขาเจอเลย นอกจากบ้านหลังนั้น
บางครั้งเราก็แค่ถ่ายรูปเล่น ๆ ไม่คิดอะไรหรอกแค่ตั้งกล้อง เปิดแฟลชแล้วก็ยิ้ม ถ่ายเก็บไว้เหมือนคนอื่นทั่วไป วันนั้นผมเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ห้องใหม่ ห้องเช่าที่ตกแต่งแบบโบราณโบราณ มีหัวเตียงไม้สีน้ำตาลเข้ม ข้างหัวเตียงมีกระจกบานหนึ่ง เป็นกระจกเก่าขุ่นๆ แต่ก็ยังใช้งานได้อยู่ ผมถ่ายรูปไว้หลายใบ เพราะอยากเก็บความทรงจำวันแรก แล้วก็ลืมมันไป จนคืนหนึ่ง ผมเลื่อนมือถือดูภาพเก่า เลื่อนไปเลื่อนมา แล้วมันก็หยุดอยู่ที่รูปรูปหนึ่ง เป็นรูปที่ผมนั่งอยู่บนเตียง หันหน้าหากล้อง ไม่มีอะไรผิดปกติ ยกเว้นอย่างเดียว ในกระจกหลังหัวเตียง มันมีเงาผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ ผมอยู่คนเดียวแน่นอนในวันนั้น แต่ในรูปนั้น เธอกลับยืนอยู่หลังผม ผมยาวมาก ปิดเกือบครึ่งหน้า เสื้อคลุมสีซีด เหมือนเสื้อชุดนอนคนไข้ ผมขนลุกทันที แล้วพอผมซูมเข้าไปดู ดวงตาของเธอ เหมือนกำลังขยับ เหมือนเธอรู้ว่าผมกำลังมอง ผมลองไถดูรูปอื่น ๆ ที่ถ่ายวันเดียวกัน รูปต่อมา เธอหายไปจากกระจก แต่โผล่ยืนอยู่ปลายเตียง รูปต่อมาอีกคืออยู่ข้างๆผม ผมเริ่มใจไม่ดี รูปสุดท้ายในเครื่องเป็นรูปที่ผมไม่ได้ถ่าย มุมกล้องอยู่ที่ข้างเตียง เหมือนมีใครสักคนแอบถ่ายผมตอนนอน และที่สำคัญ เธออยู่ในรูปนั้น ยืนข้างเตียง ก้มลงมาหาผม ใบหน้าเกือบจะรดหน้าผม แล้วมีตัวอักษรสีซีดจางตรงมุมจอ เขียนว่า อย่า
ลบฉันนะ
อี พี ห้า เสียงกรีดร้องจากห้องที่ไม่มีคนอยู่ ห้องเช่าผมอยู่ติดกับห้องข้างๆ กำแพงมันบางมากครับ เวลาใครเปิดปิดประตู เสียงก็ลอดมาหมด ผมเลยไม่แปลกใจอะไร ถ้าจะได้ยินเสียงคนนอนกรน หรือเปิดทีวีบ้าง จนคืนหนึ่ง ผมกำลังจะหลับอยู่ดีๆ ก็ได้ยินเสียงร้องไห้ เสียงผู้หญิง มันไม่ใช่เสียงสะอื้นธรรมดา มันเป็นเสียงกรีดร้องแบบขอชีวิต ผมสะดุ้งเลยครับ รีบเดินไปแนบหูกับกำแพง เสียงมันยังอยู่ ผมกำลังจะโทรหาเจ้าของหอ แต่พอดีว่าเพื่อนผมที่รู้จักเจ้าของ มันบอกว่ามึงพูดถึงห้องเบอร์ สามศูนย์สอง เหรอ ผมบอกว่าใช่ แล้วมันก็เงียบไป ก่อนจะพูดว่าห้องนั้นไม่มีใครอยู่ตั้งแต่ผู้หญิงคนนั้นตายไปเมื่อปีที่แล้ว ผมถามว่าตายยังไง มันบอกแค่ว่าเขาโดนแฟนเก่ากรีดหน้า แล้วฆ่าทิ้งไว้ในห้องนั่นแหละ ตั้งแต่นั้นมา ห้องก็ปิดไว้ ไม่มีใครกล้าเข้า แต่ผมยังได้ยินเสียงกรีดร้องทุกคืน เหมือนเธอกำลังขอให้ใครช่วยเธอออกไป ผมลองอัดเสียงไว้ ฟังผ่านหูฟังตอนกลางวัน แล้วก็เจอเสียงหนึ่งแทรกอยู่ในไฟล์ เสียงที่พูดเบาๆติดปลายคลื่น เป็นเสียงผู้หญิงกระซิบว่าอยู่ด้วยกันก่อนนะ ฉันเหงา หลังจากวันนั้นทุกคืน ผมจะได้ยินเสียงเรียกชื่อผมจากห้องที่ไม่มีคนอยู่
อี พี หก เท้าบนฝ้าเพดาน ผมอยู่คอนโดชั้น ห้า เพดานห้องผมคือพื้นของชั้น หก ปกติไม่เคยมีปัญหาอะไรจนคืนหนึ่ง เวลาประมาณตีสาม ผมตื่นขึ้นเพราะได้ยินเสียง กึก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  มันดังจากข้างบน ไม่ใช่เสียงเดินธรรมดานะครับ มันเหมือนเสียงลากเท้า ตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นเพื่อนบ้าน หรือแมว แต่ผมดันสังเกตว่าชั้น หก มันไม่มีคนอยู่ ผมเคยถามรปภ เขาก็บอกว่าห้องนั้นยังไม่เคยมีคนเช่า แต่เสียงก็ยังมาเรื่อยๆ ทุกตีสาม บางคืนมันจะชัดมาก เหมือนมีใครเดินวนไปวนมาบนหัวผม แล้วก็หยุดเงียบสนิท ก่อนจะได้ยินเสียง กึกกึกช้าๆ แล้วเสียงเหมือนเล็บขูดฝ้าเพดาน ผมกลัวมากครับ เลยเอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปไว้ แล้วใช้ไฟฉายส่องฝ้า แล้วตอนนั้นเอง ผมเห็นฝุ่นตกลงมาเบาๆ แล้วมีรอยเท้า เปื้อนดำๆ ชัดเจนมาก เหมือนเท้าคนเดินอยู่ด้านบนฝ้าเพดาน แต่ไม่มีฝ้าเพดานที่ไหนรับน้ำหนักคนได้หรอกครับ วันรุ่งขึ้น ผมรีบเอาคลิปไปให้รปภดู เขาดูแล้วเงียบไปพักใหญ่ แล้วพูดว่าห้องชั้น หก เคยมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งพลัดตกจากดาดฟ้าตาย ศพไปติดอยู่ตรงฝ้า แต่กู้ภัยเอาออกไม่ทัน ร่างเขาค้างอยู่นั่งเป็นอาทิตย์ แล้วผมก็รู้ว่าเสียงที่ผมได้ยินทุกคืน มันไม่ใช่เสียงเดิน แต่มันคือเสียงร้องขอให้มีใครพาเธอลงมา เสียงที่ไม่มีใครเคยฟัง จนถึงวันนี้
อี พี เจ็ด ห้องใต้ดินที่ไม่มีในแบบแปลน หอพักที่ผมอยู่เป็นตึกเก่าครับ ไม่มีลิฟต์ ไม่มีระบบสแกน ไม่มีอะไรทั้งนั้น แต่ก็อยู่มานาน ไม่เคยมีปัญหา จนกระทั่งวันหนึ่งไฟดับ ผมเลยเดินลงมาชั้นล่างสุดเพื่อไปเช็คเบรกเกอร์ ปกติมันจะอยู่ใกล้ล็อบบี้ แต่คืนนั้น ผมเจอบันไดอีกชุด อยู่หลังประตูเหล็ก ที่เหมือนจะล็อกไว้ แต่เปิดออกง่ายจนน่ากลัว แล้วผมก็ลงไป ไม่มีไฟ มีแค่แสงไฟจากมือถือ ผมเดินลงไปเรื่อยๆ ฝุ่นเต็มพื้น พื้นมันเปียกปีม แล้วผมก็ได้ยินเสียง ตึง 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 เหมือนมีคนเดินข้างล่าง ผมลองตะโกนลงไปว่า มีใครอยู่ไหมครับ ไม่มีเสียงตอบกลับ มีแค่เสียง เหมือนเสียงเคี้ยวอะไรบางอย่างเบาๆ ผมหยุดอยู่ตรงชั้นสุดท้าย แล้วส่องไฟไปทางขวา สิ่งที่ผมเห็น คือประตูไม้เก่าที่มีเลขลบหนึ่งเขียนด้วยปากกาเมจิกสีแดง ผมเปิดเข้าไป มันว่างเปล่า มีแค่เก้าอี้หนึ่งตัวหันเข้ากำแพง กับกระดาษโน้ตแผ่นหนึ่ง เขียนว่า กลับขึ้นไปซะ แล้วผมหันหลังจะกลับ แต่เสียงตึงๆ เริ่มดังขึ้นจากบันไดข้างหลัง ผมวิ่งสุดแรง พอขึ้นมาถึงชั้นล็อบบี้ ก็ถามเจ้าของหอว่า ข้างล่างมีห้องใต้ดินด้วยเหรอ เขาทำหน้างง แล้วพูดว่า หอเรามีแค่สี่ชั้นครับ ไม่มีใต้ดิน บันไดที่คุณลงไปน่ะ มันถูกปิดตายตั้งแต่มีเด็กคนหนึ่งหายตัวไปเมื่อเจ็ดปีก่อน แล้วไม่มีใครเจอร่าง แล้วเขาก็ถามผมว่า คุณลงไปได้ยังไง ผมตอบไม่ออก เพราะผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน
อี พี แปด กระจกบานสุดท้ายในห้องน้ำหญิง เวลาโรงเรียนปิดตอนเย็น จะมีมุมบางมุมที่ไม่ควรอยู่คนเดียว ที่โรงเรียนผมมีห้องน้ำหญิงอยู่ใต้ตึกเรียนวิทย์ ไม่ใครอยากเข้า ไม่ใช่เพราะมันสกปรก แต่เพราะกระจกบานสุดท้าย เขาว่ากันว่าถ้าใครสบตากับเงาตัวเองตอนหลังหกโมงเย็น เงานั้นจะไม่ใช่คุณอีกต่อไป ฟังดูเหมือนเรื่องเล่าเด็กๆใช่ไหม ผมเองก็เคยหัวเราะเยาะมัน จนวันหนึ่งผมอยู่เวรเย็น โรงเรียนเงียบผิดปกติ ฟ้ามืดเร็ว ผมถือถังน้ำเดินผ่านห้องน้ำหญิง แล้วตัดสินใจ ลองดูสักหน่อยถ้าเป็นไรไป ในห้องมืดๆ มีแค่ไฟหลอดเดียวกระพริบ ออกน้ำหยด แปะ แปะ ผมเดินผ่านกระจกบานที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม แล้วก็มาถึงกระจกบานสุดท้าย กระจกมันมัวเหมือนไม่มีใครแตะมาเป็นปี ผมเอาผ้าเช็ดบนเป็นวง แล้วก็เจอ ตัวผมเอง แต่ไม่เหมือนตัวเอง เงาในกระจกจ้องกลับมา ไม่กระพริบตา ไม่ไหวติ่ง แล้วมันก็ ยิ้ม ยิ้มก่อนผมจะทำอะไร ตอนนั้นผมไม่รู้หรอกว่ากลัวแค่ไหน แต่ขาหนักจนเดินไม่ออก พอจะหันกลับไป ประตูก็ปิดเอง ผมพยายามเปิด เคาะแครงขึ้นเรื่อยๆ แล้วเสียงในห้องก็เงียบ เหลือแค่เสียงลมหายใจที่ไม่ใช่ของผม ดังขึ้นจากกระจก ผมหยิบไม้ถูพื้น ฟาดกระจกนั่น แตก ทุกอย่างเงียบจนผมออกมาได้ วันรุ่งขึ้น ผมเล่าให้ใครฟังไม่ได้เลย แต่มีเด็กหญิงคนหนึ่งร้องไห้มาหาอาจารย์ เธอบอกว่าเมื่อวานเย็น มีใครบางคนในกระจก มองเธอ ทั้งที่ผมเพิ่งทำลายมันไปกับมือ อย่าลืมนะ กระจกไม่เคยลืมหน้าใคร แม้แต่คนมองจะลืมไปแล้วว่าตัวเองเคยเป็นใคร
อี พี เก้า ตุ๊กตาที่ไม่ยอมหันหลังกลับ ตอนผมย้ายมาอยู่บ้านเช่าแถบชานเมือง มันคือบ้านไม้สองชั้นเก่าๆ มีสนามหญ้ารก และชิงช้าเก่าๆที่เอียงข้าง แต่ไม่ใช่สนาม ไม่ใช่ชิงช้า ที่ทำให้ผมหลับไม่ลง เป็นตุ๊กตาตัวเดียวที่อยู่บนตู้เสื้อผ้าในห้องนอน มันเป็นตุ๊กตาผ้า ตัวเล็กๆ ผมยุ่งยุ่ง หน้าซีด ใส่ชุดสีครีมที่ดูเหมือนเคยขาว ตอนเจ้าของบ้านคนเก่ายกให้ เขาพูดติดตลกว่า อย่าโยนมันทิ้งนะ เดี๋ยวจะมาขอคืนเอง ผมหัวเราะนะ ตอนนั้น แต่คืนแรกที่นอน มันนั่งหันหน้าออกไปทางหน้าต่าง คืนที่สอง มันหันมาทางประตู ผมจำได้แม่นเพราะทุกเช้าผมเห็นมันในตำแหน่งไม่ซ้ำกันเลย ทั้งที่ผมไม่ได้แตะมันแม้แต่นิดเดียว แล้วเช้าวันที่สาม ผมตื่นมาด้วยความหนาว ทั้งที่ปิดประตูหน้าต่างสนิท ตุ๊กตายังอยู่ที่เดิม แต่นั่งก้มหน้า มือมันวางบนตักอย่างเรียบร้อย ผมลองหยิบมันไปวางไว้ในลิ้นชัก ปิดแน่น แล้วก็ออกไปทำงาน แต่พอกลับมาตอนเย็น ลิ้นชักเปิดออก และตุ๊กตากลับมาอยู่บนตู้เสื้อผ้าเหมือนเดิม หันหน้าตรงมาทางเตียงผม ผมเลยตัดสินใจเอามันไปทิ้ง แต่คืนนั้น ผมฝัน ฝันว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เดินวนอยู่ปลายเตียง เธอพูดซ้ำๆว่า หนูไม่อยากกลับไปในกล่อง มันมืด มันเงียบ หนูเหงา ตื่นเช้ามา ตุ๊กตาก็วางอยู่บนเตียง หันหน้ามาทางผมเหมือนเดิม และหลังจากนั้น ผมไม่กล้าเอามันไปไหนอีกเลย มันยังอยู่ที่เดิมจนถึงตอนนี้ แค่ห้ามหันหลังให้มันเด็ดขาด ถ้าตอนนี้คุณมีอะไรอยู่ข้างหลัง ลองหันไปดูว่ามันยังอยู่ที่เดิม หรือมันขยับแล้ว
วันนั้นผมอยู่คนเดียวในห้อง เปิดเพลงทำงาน ปกติก็เปิดลำโพงบลูทูธนะครับ รุ่นธรรมดาไม่ได้แพงอะไร มันเริ่มจากตอนเพลงมันเงียบไปช่วงหนึ่ง ผมได้ยินเสียงหายใจ เหมือนคนอยู่ใกล้ลำโพงมาก แบบอืมชัดมากนะ ผมนึกว่าใครต่อ Wi-Fi มาเล่นอะไรปั่นๆ เลยลองรีเซ็ต แต่พอเพลงเล่นใหม่ เสียงมันก็ยังมาอีก ตอนช่วงเงียบ คราวนี้มันไม่ใช่แค่หายใจ มันกระซิบครับ
ได้ยินไหม
ผมหยุดเลย ทั้งเพลงทั้งลำโพง รีบกดอัดเสียงในมือถือไว้ พอเปิดฟังย้อนหลัง ตอนหนึ่ง มันพูดว่า
ขอบคุณที่เปิดทาง คืนนี้จะไปหา
แล้วคุณจะทำยังไงครับ ถ้ารู้ว่าหลังจากนั้น ผมได้ยินเสียงลำโพงเปิดเองตอนตีสาม